งานแถลงข่าวคณะธรรมาจารย์สานุศิษย์ของหลวงปู่ติช นัท ฮันห์ในมหานิกายเซนเดินทางจากหมู่บ้านพลัมนานาชาติจาริกธรรมสู่ประเทศไทยเมื่อวันอังคารที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมา คณะสานุศิษย์ของหลวงปู่ติช นัท ฮันห์ นำโดยภิกษุณีเจิงคอมและภิกษุพับดัง พร้อมด้วยคณะนักบวชภิกษุภิกษุณี เดินทางมาจากหมู่บ้านพลัมนานาชาติที่ประเทศอินโดนีเซีย สู่ประเทศไทย ณ ท่าอากาศยานดอนเมือง เวลาประมาณ 17 นาฬิกา และเปิดห้องแถลงข่าวถึงการจาริกธรรมในประเทศไทยช่วงเดือนวิสาขบูชา ตั้งแต่วันที่ 26 พฤษภาคม ถึงวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 เป็นเวลาประมาณ 1 เดือน โดยภิกษุณีเจิงคอม พระธรรมาจารย์อาวุโสได้เล่าถึงความคืบหน้าอาการป่วยเส้นเลือดในสมองแตกของหลวงปู่ติช นัท ฮันห์ที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลประเทศฝรั่งเศส ซึ่งมีอาการดีขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นภิกษุพับดังธรรมาจารย์อาวุโสได้แถลงถึงการมาจาริกธรรมในประเทศไทยในครั้งนี้โดยการจาริกธรรมจะมีการจัดกิจกรรมต่างๆ คือในวันจันทร์ที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 จะดำเนินกิจกรรมวันวิสาขบูชาแห่งสติ โดยจะนำภาวนาเทศนาธรรม ฟังธรรม และเวียนเทียนในวันวิสาขบูชา เพื่อน้อมรำลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต่อมาในวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 จะดำเนินกิจกรรมการภาวนาสำหรับบุคคลทั่วไป โดยการฝึกปฏิบัติตามแนวทางหมู่บ้านพลัม ซึ่งจะฝึกบ่มเพาะพลังแห่งสติในทุกๆกิจกรรมประจำวัน ด้วยการนั่งสมาธิ การเดินสมาธิ การภาวนากับแนวบทเพลง การฟังเสียงระฆัง การรับประทานอาหารในวิถีแห่งสติ การสนทนาธรรม การสัมผัสความเงียบอันประเสริฐ และการฝึกนอนสมาธิเป็นต้น กิจกรรมดังกล่าวจะจัดขึ้นณวังรีรีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก และกิจกรรมในวันอาทิตย์ที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 จะมีงานทอดผ้าป่าสร้างอาคารที่พักผู้ปฏิบัติธรรม ณ สถานปฏิบัติธรรมนานาชาติ หมู่บ้านพลัมแห่งประเทศไทย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา โดยอาคารดังกล่าวเป็นอีกหนึ่งสถานที่ปฏิบัติธรรมของหมู่บ้านพลัม ซึ่งเป็นสถานที่ที่ฆราวาสชายและหญิงจะได้เข้าพักในช่วงที่มีการทำกิจกรรมการภาวนา หลวงปู่ติช นัท ฮันเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการต่อสู้เพื่อสันติภาพในเวียดนาม หลวงปู่ติช นัท ฮันได้เริ่มการรณรงค์เพื่อสันติภาพขอให้มีการหยุดสนับสนุนสงคราม โดยเฉพาะการแทรกแซงของสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามเวียดนาม เพื่อมุ่งสู่สันติภาพ โดยปลุกจิตสำนึกผู้คนทั่วโลก ต่อมามาร์ติน ลูเทอร์คิง จูเนียร์เสนอชื่อหลวงปู่ติช นัท ฮันเข้ารับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ด้วยเหตุนี้รัฐบาลเวียดนามจึงปฏิเสธการกลับประเทศของท่าน แม้ว่าภายหลังจะมีการรวมประเทศก็ตาม เมื่อเวียดนามปฏิเสธการกลับเข้าประเทศ ท่านจึงต้องลี้ภัยอย่างเป็นทางการไปพำนักที่ประเทศฝรั่งเศส โดยเป็นอาจารย์สอนประวัติศาสตร์ในมหาวิทยาลัย และสร้างอาสมนอกเมืองปารีสเพื่อเขียนหนังสือและปลูกพืชสมุนไพร ระหว่างนั้นท่านยังคงทำงานเพื่อสันติภาพ และเพื่อผู้ลี้ภัยอย่างสม่ำเสมอ โดยการได้ร่วมทุกข์กับเพื่อนผู้ลี้ภัยทำให้ท่านพบเห็นชะตากรรมของผู้ตกทุกข์ได้ยากมากมายหลวงปู่ติช นัท ฮันได้สร้างสังฆชุมชนแห่งการฝึกปฏิบัติเพื่อดำเนินชีวิตอย่างมีสติของพุทธบริษัทสี่ด้วยความตั้งใจที่จะแลกเปลี่ยนพระพุทธศาสนาในดินแดนตะวันตก สังฆะแห่งแรกตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2518 ชื่อว่าอาสมมันเทศ ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศฝรั่งเศส จากนั้นได้ย้ายลงไปสู่ทางตอนใต้ และตั้งชื่อสังฆะแห่งใหม่นี้ว่าหมู่บ้านพลัมตามชื่อต้นพลัมที่ปลูกอยู่ทั่วผืนแผ่นดินนี้ ปัจจุบันมีชุมชนการปฏิบัติธรรมแห่งหมู่บ้านพลัมกระจายอยู่ในหลายประเทศอาทิ ประเทศฝรั่งเศส อเมริกา เยอรมัน ฮ่องกง และล่าสุดที่ประเทศไทย โดยมีนักบวชกว่า 500 รูปจาก 20 ประเทศทั่วโลก และมีกลุ่มปฏิบัติธรรมตามแนวทางของหมู่บ้านพลัมหรือสังฆะเกือบ 1,000 กลุ่มกระจายอยู่ใน 31 ประเทศทั่วโลกผู้ที่สนใจสมัครเข้าร่วมกิจกรรมกับคณะสานุศิษย์ของหลวงปู่ติช นัท ฮันในการจาริกธรรมสู่ประเทศไทยในพุทธศักราช 2558 ในครั้งนี้สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaiplumvillage.org หรือ Facebook หมู่บ้านพลัมประเทศไทย